ความรู้สึกรักษาความรู้สึกคน บางทีเหนื่อยก็ไม่ได้พักเนาะ คนเข้ามาจากนู้นมาจากกรุงเทพมาจากต่างประเทศ มาจากไหนบ้างล่ะ มาจากภาคใต้ภาคเหนือมาจาก ได้หลายพื้นที่มา เขาเดินทางมามันยิ่งไกลเนาะ เรานั่งอยู่กับวัดเนี่ย ยกเว้นว่าหลับเด้อเวลาไม่มีคนมาแล้วก็เข้าไปนอนบางทีก็ต้องใช้ยาแก้แพ้ ทุกวันนี้ใช้ยาละ กินเพื่อให้มันหลับลึกๆ ถ้าหลับลึกแล้วมัน มีกำลังขึ้นมาเวลา อาทิตย์หนึ่งหรือ2 อาทิตย์นี่ครูบาจะกินยาแก้แพ้อยู่ประมาณ2 วัน ทุกวันนี้นะเพื่อให้มันหลับลึกๆให้มันหายเหนื่อยให้กายมันหายเหนื่อย เพื่อเซฟกำลังไว้ต่อสู้แต่ละวันแต่ละวันเนี่ยรับความรู้สึก รับอารมณ์คนเนี่ยไม่ใช่เรื่องธรรมดาเด้ คนไหนเข้ามาก็โอ้ย ทำมาหากินลำบากไม่มีเงินให้ลูกไปโรงเรียนไม่มีข้าวจะกินอย่างเงี้ย พ่อแม่อย่างนั้นอย่างนี้เอาแล้วชีวิตสังคมข้างนอกหอบแต่เรื่องพวกนี้มาเล่าให้เราฟังแต่ละวัน หน่วยงานนี้ไม่มีงบประมาณหลังคารั่วห้องน้ำไม่มีอย่างเงี้ย อะไรล่ะ นี่เห็นไหมมันหอบแต่ทุกข์เข้ามาต้องนั่งรับฟังความรู้สึกความทุกข์ของคน มีก็ช่วยไปไม่มีก็ไม่ได้ช่วย ช่วยไปตามกำลังเราอย่างเงี้ย ไม่มีนะน้อยนักน้อยหนามีเมื่อวานนี่บ่มีคนเอาเงินมาถวาย 5,000 มาจากอำเภอบุญทลิก เมื่อวันนี้ก็มีแม่ชีเอาไปให้10,000แต่ส่วนมากก็จะมีคนข้างนอก แม่ชีเราก็ได้เรื่อยเราคนละ20คนละ100คนละพันคนละ เมื่อก่อนนี่เนาะครูบาฉันข้าวอยู่ข้างใน ก็ใหญ่ใส่ย่ามให้ เรื่อย แต่หลักๆเลยคือคนที่เขาอยู่ข้างนอกส่วนมากนะ ที่เขาโอนปัจจัยมาให้นะ ส่วนมากคนที่อยู่ข้างนอกคนละ5 บาท 10 บาทคนละ100 200คนละพันคนละหมื่นคนละ20,000ก็มีคนละ50,000ก็มีบางทีครูบาก็ไม่รู้ว่าใครก็ไปกดดูก็เห็นชื่ออยู่ ก็เงินส่วนนี้แหละมาหมุนใช้ในระบบ วันนี้ก็มีเณรมา มีเณรมาจากขอนแก่นเพิ่งบวชได้ บวชวันที่4ว่าก็ขอย้ายมาอยู่นี่เลยเราก็ต้องทำกุฏิขึ้นให้เณรอีกเพราะเณรอยู่กับครูบาเนี่ยมัน11 3รูปแล้ว12รูปรอบวชอีกรูปหนึ่งก็จะเป็น13รูปแล้ว ไม่ทำก็ไม่ได้เนาะมันแออัดเนาะ เพิ่งได้ 20,000 เอง อีเปี้ยวโอนมาให้ 20,000 ตั้งรถให้ตั้งรถ โทรไปบอกอีเปี้ยวว่ากูจะทำกุฏิให้เณรมึงจะช่วยกูเท่าไหร่ มันให้มา 20,000 ก็ยังรอความช่วยเหลือจากญาติธรรมอยู่ถ้าใครได้ยินได้ฟัง ให้โอกาสเขา ให้โอกาสเปิดหรือยังนี่ บอกบ้านบ้านเปิด <laughs> อุตส่าห์พูดขนาดนี้เนาะ เพิ่งได้เงิน 20,000 นะเราจะทำกุฏิให้เณรหลังหนึ่งเนี่ย เพราะเณรมันแออัดกันแล้วถ้าคิดค่าเฉลี่ยนะ ค่าเฉลี่ยนะเณรมันกินวันหนึ่งไม่ใช่น้อยๆนะ ขนม น้ำอัดลม บางทีมันก็ซื้อสมุดซื้อดินสอซื้ออะไรพวกนี้ต้องส่งมันเรียนอีก ค่าเฉลี่ย200ต่อหัวเนี่ยคิดค่าเฉลี่ยนะต่อหัว เพราะว่าเด็กมันจะกินเยอะกว่าผู้ใหญ่กินจับกินแจบกินนู่นกินนี่เวลาออกไปข้างนอกต้องพามันเข้าเซบอกเซเว่นอีกบางทีก็ต้องซื้อของเล่นให้มันอีกนะบางทีนั่น สมมติว่า200ต่อหัวเนี่ยเนาะ13 คนเท่าไหร่วันละ 2,600 ค่าเฉลี่ยนะ มันมีเด็กจะจบป.6 อีกบ้านเนี่ยก็ต้องให้มันเรียนระดับ มัธยมต้นอีก นี่ก็ต้องส่งมันเรียนอีกจนกว่าจะจบขั้นพื้นฐานม.3 นะ ไม่ใช่น้อยๆนะแต่ละวันเนี่ย แล้วเราจะทำกุฏิให้มันเพิ่งได้มีเงินอยู่ 20,000 เนี่ยเอา ใครจะร่วมกับเรา เพื่อสร้าง หน่อเนื้อมันได้บ้างไม่ได้บ้างบางทีมันก็สึกไป เผื่อมันเป็นเนื้อนาบุญในอนาคตต่อไปเนี่ย มันไม่แน่หรอกเราจะไปตีความว่าบวชตั้งแต่เด็ก โตขึ้นมามันอยากลองอย่างนั้นอย่างนี้เหมือนทิดแย้มอย่างนั้นก็ไม่ใช่หรอกไม่ใช่ทุกคน เหมือนทิดอะไรอีกอ่ะทิดที่สึกไปที่เป็นเจ้าคุณแล้วสึกไปเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้100 คนก็อาจจะมีอยู่ ด้วยความสงสัยนะบางทีก็ต้องยอมลงทุนนะ ถามว่าครูบารู้ไหมว่าเณรที่อยู่ด้วย10 กว่ารูปมันจะอยู่กับครูบาได้ตลอดมันก็หมุนเวียนเปลี่ยนธาตุเหมือนพวกเราเนี่ย บางคนก็น่าจะได้บางคนก็ไม่ได้ก็ปล่อยเขาขอให้เราตอนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยพ่อแม่เข้ามาฝากไว้แล้วเนาะ บางคนเอามาจากร้อยเอ็ดมาจากชัยภูมิ มาจากกรุงเทพมาจากหนองบัวลำพูอย่างเงี้ย มาจากสระบุรีอย่างเงี้ยพ่อแม่เขามาทิ้งไว้เอามาฝากก็เอามาทิ้งนั่นแหละบางคนไม่มาดูเลย เอามาทิ้งไว้แล้วก็ดีเหมือนกันไม่ต้องมายุ่ง เป็นปีแล้วยังไม่เห็นมาหาลูกสักทีมีอยู่ เที่ยวหนึ่งมันมาจากร้อยเอ็ด พ่อมันกินเหล้า เนียนโฟกัสนะ มีเงินก็ไปซื้อเหล้ากินมาหาเราที่กุฏิยังมาขอเงินเราไปกินเหล้าอีกมันชั่วขนาดไหนนะความคิดมันนะ เร็วขนาดไหนนะความคิดมันนะ ทั้งที่เราเลี้ยงลูกให้มันนะ มันยังมาขอเงินเราไปซื้อเหล้ากินอีกต่างหากนะ คิดดูสิ ความคิดของคนน่ะนะมันจะ ปิดประตูนรกให้ตัวเองได้ยังไงล่ะ ลูกก็เอามาเลี้ยงให้ขนาดนี้แล้วมันยังมาขอเงินกูไปกินเหล้าอีกอย่างเงี้ย มันคิดได้ยังไงมันเอาสมองส่วนไหนคิดนะมาขอเงินพระไปซื้อเหล้า เอาลูกมาฝากเราไว้อีกอย่างเงี้ย เห็นไหมล่ะคนมันมีแต่ทุกข์ มันมีแต่ทุกข์บีบคั้นมันน่ะ มีแต่ขอบัตรเนี่ยเราก็ขอเหมือนกันแหละตอนนี้แต่ขอมาสร้างประโยชน์ เพื่อให้คนที่เขาไม่มีโอกาส หรือโอกาสน้อย เปิดโอกาสให้ทำต่อไปพื้นที่ไม่มีสร้างนะไม่ได้ทำนะจะบอกให้นะ ต่อไปแล้วพื้นที่มันเต็มเนี่ยเอ้ยให้อยากเฮ็ดกับบ่ได้เฮ็ดเด้บัดสิบอกให้ ให้เฮ็ดแน่เฮ็ดแน่เขาก็บ่ให้เฮ็ดได้หังเทื่อบัดนี้ <laughs> เนาะ แม่นบ่ซั่น เมื่อมีโอกาสแล้วให้ทำทำมากทำน้อยนั่นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ตอนนี้ขาดอยู่130,000เพิ่งได้กับคุณเปี้ยวมา 20,000 กุฏินั้น ตั้งงบไว้150,000เพื่อจะทำกุฏิให้เณรได้อยู่ประมาณสัก2 คน ทำมากทำน้อยนั่นอีกเรื่องหนึ่ง ต่อไปแล้วคุยเรื่องภาวนาบัด คุยเรื่องภาวนาใครจะทำอะไร เปิดโอกาสให้ทำแล้วก็รีบทำซะ ถ้าไม่มีโอกาสแล้วมันจะไม่ได้ทำ ไม่ใช่ว่าผัดวันประกันพรุ่งไป วันนั้นค่อยทำวันนี้ค่อยทำมีโอกาสให้รีบทำ ประพฤติปฏิบัติ มันทำเพื่อตัวเองไม่ได้ทำเพื่อคนอื่น ที่จริงแล้วมันทำเพื่อตัวเอง ทำกุฏิมันก็ได้กุฏิ มันก็ได้ทำนั่นแหละไปดูเอา ทำถนนก็เห็นถนนน่ะเราก็ได้ใช้คนอื่นก็ได้ใช้อย่างเงี้ยเห็นไหม ทำบุญมันก็ได้บุญน่ะ ทำบาปมันก็ได้บาปนี่คือความเป็นจริงทำดีก็ดีเลยทำชั่วก็ชั่วเลย ไม่ต้องให้ใครยกใครยอมันก็เป็นบุญเป็นกุศลเหมือนเดิม ไม่ต้องให้ใครไปประกาศชื่อมันก็เป็นบุญเป็นกุศลเหมือนเดิมทำชั่วเหมือนกัน แม้แต่คนไม่เห็นมันก็ชั่ว แม้แต่เขาไม่อ่านประวัติมันก็ชั่วเหมือนเดิม ถ้าทำชั่วนั่นแหละคือสัจจะหรือความเป็นจริงอยากได้ดีก็ทำเอาอยากได้ชั่วก็ทำเอา นี่แหละ เราก็ไม่รู้จะพูดอะไรปิดไล่เลยดีกว่ามั้ง9 นาทีแล้ว <laughs> ฮะพูดน้อยๆเนาะ ก็พูดมาหลายวันแล้ว พูดก็พูดแต่เรื่องเดิมๆนี่แหละ ส่วนมากคนเราก็ทำแต่เรื่องเดิมๆพฤติกรรมซ้ำๆอย่างนี้แหละไม่ยอมแก้ไขตัวเอง ถ้าเราแก้ไขตัวเองมันก็จะสามารถ เห็นความไม่ดีของตัวเอง พยายามแก้ไขตัวเองเข้ามาอยู่วัดอยู่วาก็ ให้มันสมกับเป็นนักปฏิบัติสมกับเป็นคนที่มีศีลมีธรรมเนาะ มาอยู่วัดแล้วต้องให้มันเหนือกว่าคนที่เขาอยู่ข้างนอก ไม่ใช่เข้ามาอยู่วัดแล้วยังยิ่งโลภโมโทสันมากขึ้นกว่าเดิม ไม่ใช่เข้ามาอยู่วัดแล้วยิ่งโมโหโกธาหนักขึ้นกว่าเดิมเห็นแก่ตัวหนักขึ้นกว่าเดิมอย่างนี้ใช้ไม่ได้ อย่างนี้ใช้ไม่ได้มาอยู่วัดยิ่งสะสมอย่างนี้ใช้ไม่ได้ มาอยู่วัดต้องเอาออก สะสมสติไม่เป็นไรแต่อย่าสะสมกิเลส ทำลายความเห็นแก่ตัว วัดวาไม่ใช่สถานที่แสวงหาผลประโยชน์ เป็นแหล่งสร้างประโยชน์ คิดให้มันเป็นเด้พวกเราเนาะ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เป็นสถานที่ แสวงหาประโยชน์ ตนไม่ใช่ แหล่งที่จะมาแสวงหาผลประโยชน์เพราะอยู่ตรงนี้หลวงตาบอกว่าไม่มีผลประโยชน์ หลวงตานั้นสร้างวัดขึ้นมาเพื่อสร้างประโยชน์ เพื่อสร้างประโยชน์ตนเพื่อให้นักภาวนาของเรา ฝึกหัดขัดเกลาตัวเอง เพื่อทำลาย ผลประโยชน์ที่มันมีอยู่ในใจลง ได้เงินมาได้ต้องใช้ให้เป็น สำหรับ คนที่ ไม่ได้บวชไม่ได้ประพฤติปฏิบัติประพฤติพรหมจรรย์บางคนมีครอบครัวอยู่ เที่ยวไปเที่ยวมาเนาะบางที เพราะต้องอาศัยคนที่ทำงานในวัดในวาส่วนหนึ่งขับเคลื่อนคนขับรถอย่างนี้เนาะ คนขับรถแอดมินบางทีเขาก็มีครอบครัวเขาก็อยู่ข้างนอกก็มี อย่างนี้นะแต่เราต้องอยู่ให้มันเป็น เมื่อมาถึงหนองน้ำแล้วต้องตักเอาน้ำเด้ ต้องตักเอาน้ำไม่ใช่ไปเฝ้าหนองน้ำอย่างเดียว อย่างคุยกับสังกะรีเมื่อเช้านี้ คุยกับสังกะรี บางคนก็ไม่เคยใส่บาตรสักทีเลยสังกะรี อันนี้ไม่ได้ว่านะ มันก็แปลกเหมือนกันเนี่ยเนาะขนาดอยู่วัดเนาะ อันนี้ไม่ได้อยากได้นะที่พูดเนี่ยอยากให้พวกเธอได้ทำ บางคนก็ใส่บาตรทุกวันทุกวันสังกะรีคนขับรถอะไรพวกนี้นะ บางคนครูบาสังเกตดูไม่เคยทำบุญไม่เคยใส่บาตรเลย เห็นไหมล่ะมันต่างกันเด้บันเหตุต่างกันวิบากหรือผลมันย่อมต่างกันแน่นอน ต้องอยู่ให้มันเป็นเด้อ ครูบาไม่เคยพูดเรื่องนี้เลยนะ ถ้าครูบาไม่พูดพวกเราจะพากันประมาท แม้แต่พระเราเหมือนกัน ก็จะให้พูดนะ พระเราเหมือนกันบางที บางคนก็โอ้เสียสละมาก เป็นคนที่เสียสละมากพระเรา แต่บางคนเนี่ยโอ้ จะยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆเลยคือมีพระอยู่รูปหนึ่งไม่รู้วัดไหน แต่วัดนี้ไม่น่าจะใช่หรอกเพราะวัดนี้หลวงตาท่านก็บอกอยู่แล้ว เกี่ยวกับเรื่องความเสียสละ เขามีเงินในบัญชีอยู่ 70,000 ว่างั้นนะ <laughs> มีเงินในบัญชี 70,000 แล้วเขาอยากได้โทรศัพท์ พออยากได้โทรศัพท์แล้วไปถอนเงินตัวเองออก อันนี้มันวัดไหนก็ไม่รู้นะเราได้ยินข่าวแว่วๆมามีคนมาเล่าให้ฟัง ไปถอนเงินตัวเองออก 70,000 แล้วโอนไปให้ใครก็ไม่รู้ แล้วไปขอโทรศัพท์พระอีกรูปหนึ่ง กลัวมีเงินตัวเองในบัญชีกลัวเขารู้ไงเห็นไหมล่ะบางคนเนี่ยมันเห็นแก่ตัวมากเลยนะมาบวช ขนาดมาบวชขนาดนี้แล้วมันยังคิดไม่เป็นอยู่ มันก็แปลกเลยเนาะ แล้วไปขอโทรศัพท์พระอีกรูปหนึ่งเอาแรม8ด้วยนะได้ข่าวนะ <laughs> จะได้เก็บข้อมูลได้เยอะๆว่าสันเด้ เราได้ยินคนมาเล่าให้ฟัง ไม่น่าจะใช่วัดนี้หรอกเพราะวัดเราเนี่ยมุ่งเน้นในการปฏิบัติ เพื่อที่จะหลุดจะพ้นไม่ใช่ว่าบวชมาเพื่อสะสมกิเลส สะสมเงินทอง เนาะ เห็นไหมล่ะบางทีเนี่ยกิเลสมันหาทางหลบทางเลี่ยง เอารัดเอาเปรียบคนอื่นสารพัดละกิเลสคนเนาะไม่ว่าใครก็ตาม ถ้ายังมีกิเลสอยู่มันย่อมย่ำยีหัวใจทำลายหัวใจให้มันขาดออกจากศีลจากธรรม นี่ โอ้แปลกเหมือนกันเด้เนาะคนเราเนาะ แปลกเหมือนกันทำไมมันทำได้มันไม่กลัวผ้าเลยนะกิเลสเนี่ยเนาะ แม้กระทั่งทรงผมหัวโล้นๆมันก็ไม่กลัวเลย ไม่ว่าจะเป็นสีขาวไม่ว่าจะเป็นสีกัดแก่นขนุนหรือสีอะไรก็ตาม มันไม่กลัวบาดเลยนะกิเลสเนี่ย หัวงอกหัวขาวมันไม่กลัวเลยนะถ้าหากขาดสติ บางคนก็เห็นแก่ตัวมากเลยแม้แต่มาบวช อยากได้ของคนอื่น แต่ไม่ยอมลงทุนก็มีโดยเฉพาะเรา <laughs> ไม่ยอมลงทุนอะไรเลยอยากได้กุฏิให้เณรอยู่ตอนนี้นี่ แต่ อีเปี้ยมก็โอนมาให้แล้วล่ะ 20,000 ยังขาดอยู่ 130,000 พูดไปพูดมาก็วนมาเรื่องกุฏิเหมือนเดิมใครจะช่วยเราเนาะ ต่อไปแล้วถ้าพื้นที่ตรงนั้นมันเต็มไม่ได้ทำได้บัดนี้ <laughs> มันเหลืออยู่พื้นที่ไม่มากนะ เราก็นึกว่าสงสารเณรก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยวนี้ก็อยู่กับครูบานี่13 รูปแล้ว12 รูปรอบวชอีกคนหนึ่ง เห็นไหมล่ะ อยู่กับเด็กได้ไม่ใช่ธรรมดานะจะบอกให้นะ12 13 คนเนี่ย เมื่อก่อนแค่เราเลี้ยงลูกคนเดียวก็จะเป็นโรคประสาทอยู่แล้ว แค่คนเดียวนะ ทุกวันนี้มัน12 13 คนไปจุ่มอยู่ที่เดียว หมดจักยังเนี่ยมันแตกเซลๆอยู่เดี๋ยวก็หมอหนึ่งว่าจังหนึ่งเดี๋ยวหมอหนึ่งแกล้งผู้หนึ่งนี่หันแล้ว เดี๋ยวก็ทงเทงเดินร้องไห้มาพี่คิมแกล้งอย่างเงี้ยเอาอีกแล้ว เราก็ต้อง ทำยังไงล่ะ เดี๋ยวโฟกัสก็มาอย่างเงี้ยคนนู้นแกล้งคนนี้แกล้งกันแล้วของหายมั่ง ไฟฉายหาไม่เจอมั่ง แก้วน้ำหาย เอาล่มลงมาแล้วไม่เอาขึ้นไปอย่างเงี้ย เห็นไหมล่ะไม่รู้อะไร โอ้ทำไมกรรมของเรามันเป็นอย่างนี้เนาะ สารพัดสารเพ น้อยนักน้อยหนาที่โอ้มีความสุขเหลือเกินพระคุณเจ้าอย่างนี้ไม่มีเลย <laughs> เข้ามาในวัดเนี่ยไม่มีเลยน้อยนักน้อยหนา ครอบครัวดิฉันมีความสุขมากเลยอย่างนี้แทบจะไม่มีเลย เข้ามาก็โอ้ลูกเยอะ ผัวกินเหล้าเมายา ข้าวไม่มีกินอะไรก็ว่าไปแล้วผัวมีเมียน้อยอย่างเงี้ย เมียมีผัวน้อยอย่างนี้เข้ามา ไม่รู้อะไรมั่งโอ้ลูกสอนว่ายากสอนยากหลวงพ่อมาเลี้ยงให้หน่อยอย่างเงี้ย คนไหนที่เลี้ยงง่ายๆมันก็แพงไว้ในบัดเนี่ย ไม่อยากเอามาให้หลวงพ่อ กลัวหลวงพ่อสบายคิดว่าเรากินข้าวชาวบ้านแล้วใช้มันให้คุ้มอย่างเงี้ย จริงไหม เอาจริงๆนะบางคนมันคิดอย่างนั้นจริงๆนะเฮ้ยมันกินข้าวชาวบ้านไว้ ไหนๆก็ไหนๆแล้ววัดเป็นสถานที่เปิดสถานที่สาธารณะ กลัวของเสียไปยัดให้หลวงพ่อดีกว่าอย่างเงี้ย <laughs> พวกนี้มันกรรมไม่จบไม่สิ้นเพราะมันปฏิเสธกรรมที่ตัวเองทำขึ้นมามันผลักของเสียออก อยากได้แต่ของที่ตัวเองพอใจนะเห็นไหมทางโลกมันจะเป็นอย่างนั้น แต่ทางธรรมนี่ยอมรับได้บัดนี้ ยอมรับได้เพราะท่านเข้าใจเรื่องกรรมว่ามันไม่ใช่เหตุบังเอิญหรอก ที่เด็กคนนี้จะมาอยู่กับเรา ที่คนงี่เง่าแบบนี้มันจะมาอยู่กับเราอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เหตุบังเอิญ <laughs> ฮะ ที่คนฉลาดแบบนี้มันจะมาอยู่กับเราอย่างนี้ก็ไม่ใช่เหตุบังเอิญอีก เพราะฉะนั้นแล้วบัดนี้ ให้เรายอมรับเนาะยอมรับแล้วก็พัฒนากรรม ไม่ใช่ว่ายอมรับแบบโง่ๆอย่างเดียวได้บัดนี้ยอมรับแล้วต้องพัฒนากรรมด้วย เข้าใจหลักของความเป็นจริงภาวนาเพื่อให้มันเห็นตัวเอง ภาวนาฝึกสติฝึกสติไปเรื่อยเมื่อเราเข้าใจเรื่องของตัวเองแล้วมันจะเข้าใจบุคคลอื่นทันทีเลย คนอย่างนี้ก็เป็นอย่างนี้ เราก็ไม่สามารถว่าจะเอาปัญญาไปยัดเยียดให้มันได้ ไม่มีทางแน่นอน ทำให้ดู บางทีทำให้ดูเป็นร้อยรอบพันรอบมันก็มองไม่เป็น บางทีพูดร้อยรอบพันรอบแล้วก็เหมือนเดิมอย่างเนี้ยคนประเภทนี้ก็เยอะเหมือนกัน พวกปะทะปรมะก็เยอะ พวกเหนือขึ้นมาหน่อยก็พอมีมั่งอย่างเงี้ย นี่แหละพระพุทธเจ้าพระองค์ก็เลย โอ้ทรงท้อใจอยู่หลายวันเหมือนกันนะไม่รู้จะสอนยังไง ตรัสรู้แล้วเนี่ยงง เจ้าธรรมะมาสอนคนที่ให้รู้เหมือนพระองค์มันก็เป็นสิ่งที่ยากมากเหมือนกัน แต่มันก็ยังมีคนที่มีนิสัยวาสนาอยู่ เปรียบก็คือขนโคกับเขาโค คนที่จะหลุดจะพ้นนะ เขาโคเนี่ยมีอยู่สองเขา บางทีก็โคเขาด้วนก็มีไม่มี จริงๆนะ วัวบางตัวก็ไม่มีเขา เพราะอะไรเปรียบเสมือน คือ บางยุคเนี่ยไม่มีคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็เปรียบเสมือนโคเขาด้วนนั่นนะมันมีแต่ ขนแต่อะไรพวกนี้นะไม่มีพระธรรมคำสอนไม่มี พระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ ขนาดมีพระธรรมคำสอน ของพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นพระองค์นี้อยู่ก็เปรียบเสมือนเขาโคกับขนโค เขาโคแล้วก็ขนโค คนที่จะหลุดจะพ้นเปรียบเสมือนเขาโค ขนโคมันไม่รู้กี่ล้านเส้นเนาะเปรียบเทียบกันแล้วเนาะ ได้กี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้เอามากินหน่อยจัน ปวดหัวแห้งขนาดเดียวนี่ เอาพักเบรกโฆษณาจะข้าวก่อนเอามาลด เฮ้ยเราบอกเอาสั่งต่ำซั่วมากินเนาะ บักพริกคือว่ามีเหรอเฮ้ย เฮ้ย คือว่าบักพริกมานำมาพริกขี้หนูไหม กัดบักพริกเผ็ดๆหน่อยไหม ปวดหัวแห้งขนาดเดียวนี่ วันนี้กินยาสมุนไพร กัดบักพริกจังหน่วยสองหน่วยนะ เขาว่าเขาปวดหัวเขาก็บ่เชื่อเขาเลยเพราะว่าเขา กินเพื่อให้ มันสดชื่นขึ้นมา เพราะเรายังเดินได้อยู่เนาะปวดหัว ปวดรุนแรงด้วยมันเป็นมา น่าจะหลังเที่ยงมาเนี่ยรู้สึกว่ามันปวดแรงมาก บางทีมันนอนหลับยาก แล้วก็ส่งยาไม่ให้เฮาอีกได้บัดเนี่ย ส่งมาแล้วก็ถามเฮาอีกได้บัดกินแล้วเป็นจังไดจะผู้ใดส่งมาให้แน่บัดเนี่ย กินเบิดทุกคนแล้วดอก บางทีก็ต้องแกะ แล้วก็เฟี้ยงทิ้งก็มี เนี่ย มันเป็นกุศโลบายนะอันนี้คือ แล้วก็แผงวางไว้ บางทีก็กินเม็ดหนึ่งแกะออกเฟี้ยงทิ้งก็มีบางที แล้วอีหลีเนี่ยเฮาก็ว่าแบบซื่อๆเลยดิเพราะบางทีก็ต้องรักษาความรู้สึก แล้วก็แผงวางไว้เหมือนเรากินอย่างนี้นะ ถ้าเราบอกว่าเราไม่กินเนี่ยก็ยุ่งอีกบาดเนี่ยน้อยใจอีกก็ยุ่ง ให้โกหกแต่ก็ไม่ได้โกหก นี่แกล้งมารยาไปกับโลก เพราะโลกเขาชอบแบบนี้ไง ถ้าเราไปพูดความจริงบางทีก็รับไม่ได้แต่เราจะพูดความจริงของตัวเองไง คนอื่นครูบาไม่รู้นะ บางทีเขาเอาของไปให้บางทีมันก็ไม่อร่อยนะ บางครั้งนั่นนะ ลองชิมดูน้ำดูซิอร่อยไหม โอ้แซ่บอยู่ตัวนี้ บางทีเราดูด ตอนเขาอยู่เราก็ดูดจูดจูดจูดขึ้น มันคือนั่นไปเดี๋ยวนอจะพูดชิมเลยย่านเขาว่า <laughs> พอเข้าไปแล้วเอาไปเททิ้งครึ่งหนึ่งก็มี แล้วมันเหลือนิดหนึ่งเหมือนเรากินแล้วมันยุบลงไปนะเขามาเก็บแก้วไปอย่างเงี้ยเห็นไหมอันนี้เรียกว่าอะไรล่ะโกหกไหมล่ะ ก็เหมือนโกหกแต่ก็ไม่ได้โกหก เพราะทำให้ความรู้สึกเขาดี ก็ของที่เอาไปบางคนก็คิดว่าของที่ตัวเองชอบ ก็ดีแล้วแต่เจตนาเขาก็ดีของปานีตอย่างเงี้ย แต่บางอย่างเราก็ไม่ได้ชอบนะ เหมือนเราชอบกินตำแจ่วอย่างนี้เนาะ ชอบปิ้งปลาทูเค็มอย่างนี้นะ จะไปเอาอะไรล่ะ หูฉลามมาให้เรากินกับข้าวเหนียวอย่างนี้แล้วมันก็เข้ากันไม่ได้นะบางที แต่ก็เป็นสิ่งที่เขาคิดว่ามันปานี่คือสิ่งที่เขาชอบนะ เห็นไหมล่ะบางคนก็ชอบไม่เหมือนกัน เราก็ต้องแกล้งเล่นไปกับคนเห็นไหมหลวงตาท่านก็สอนให้เราอยู่กับโลกให้มันเป็น แต่ท่านไม่ได้สอนเทคนิคพวกนี้นะ ที่เราเอาน้ำไปเททิ้งท่านไม่ได้สอนเรานะ <laughs> ต้องออกตัวไว้ก่อนนะ มีอะไรไม่เอฟ
ทาง YouTube ร่วมบุญสร้างกุฏิกับครูบามาครับคุณศิวนัทครับ 10,000 บาทครับ
สาธุเนี่ยนี่ใครอยู่เหลืออยู่เท่าไหร่วะ เหลืออยู่ 120,000เนาะ เหลืออยู่ 120,000ใครจะเหมาก็ได้เนาะ เพราะจะทำกุฏิให้เณร 10,000เนาะ อีเปี้ยว 20,000เป็น 30,000แล้ว เอาบาดนี่คำถามอื่นมีบ่เขาปวดหัวแห้งเขาสิบ่ไล่ดนเมื่อนี่ เราจะพูดเล็กๆน้อยๆไปเนาะ เราก็ป่วยเป็นเหมือนกันนะ เราก็มีร่างกายเหมือนกันไม่ปวดอย่างเดียวหางไม่ปวด <laughs> เห็นเขายิ้มเขาหัวสิคิดว่าเขาบ่ป่วยได้คนนะเพราะว่าเขาสิบ่แสดงอาการนี้อย่างง่ายๆเพราะคนจะเกิดเป็นความกังวล เพราะคนส่วนมากก็จะฝากความรู้สึกไว้กับเราส่วนหนึ่งก็มีเนาะถ้าเราแสดงความอ่อนแอให้คนเห็นล่ะ มาแสดงความอ่อนแอให้คนเห็น มันจะไปสอนคนอื่นได้ยังไงล่ะมันเนี่ย เห็นไหมล่ะนี่มาถึงอดทน บอกพริกขี้หนูบ่แม่นตัวนี่ไหม ตีกินขนาดเฮาเนาะไหนไปเอาซ่อนมาเนี่ย มีบ่ <laughs> อยู่หันมีบ่อยู่กะตาหันมีบ่ซ่อนมาเนี่ย มาหน่อยเอามาหน่อยวันนี้เรามาทำอะไรกันวะ มันปวดหัวแห้งอีหลีไหมเนี่ย ตาก็ภาพมัวไปหมด วันนี้เรามาออกรายการ อะไรฮะ รายการบอกกันไหม สแต็กแดกตับบอก <laughs> ก็จะกินพริกให้ดูเนาะ ฝรั่งกินก็เผ็ดเหมือนกันนะพริกนี่เนาะ ไอ้เจ๊มันกินมันก็เผ็ดเหมือนกันเนี่ย คนจีนมากินก็เผ็ดเหมือนกัน นี่แหละธรรมะมันเป็นอย่างนี้ฝรั่งมากินมะนาวมันก็เปรี้ยวเหมือนเดิมอ่ะ เอามาโยนมาโลดก็ได้ นี่แหละยาเนาะ กินเป็นยา จะทำยังไงได้ มันปวดหัวตั้งนานแล้ว มันจะเป็นลมแล้วเนี่ย แค่เราเก็บอาการเฉยๆนะ กลัวไม่ได้ค่ากุฏิ ไม่งั้นไม่ลงมาหรอก ว่าจะให้ครูบาปูควบสองตำแหน่งเลย แต่นี่มันฝืนมาเฉยๆนะ เราไม่เคยพูดแบบนี้นะ บ่เคยจ่มว่าเจ้าของป่วยหรอก บ่ปวดแต่หางแต่เพราะว่าหางมันบ่มี หัวก็ปวดคือกัน แต่ว่ามันก็เป็น นั่นโดนมันจะเป็นเทื่อนึง นี่แฮงมักย่องในเฮาก็ได้เนาะ กินให้มันส่วง กินแล้วแล้วก็ปิดไลฟ์เลย เฮาบ่ต้องเฮ็ดหยัง พอ เมื่อย ปิดไลฟ์ พอ จบ ปิดดิเรา